เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าได้ทุกที่ ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ซาตานคือใคร เขาเป็นใคร ทำอะไรมา ทำไมถึงมีคนพูดถึงมากมายทั่วโลก เล่าได้ทุกที่ เราจะเล่าถึงซาตานในหลายเวอร์ชั่น ทั้งแบบเนื้อหาและแบบที่รับรู้โดยคนทั่วไป ในลักษณะแพะซาตาน ใน อี พี นี้จะพูดถึงซาตานที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่นำพาความชั่วร้ายและเป็นผู้ชักจูงมวลมนุษย์ไปในทางที่ผิด ในบางศาสนาสอนว่าซาตานคือทูตสวรรค์ที่เคยเปี่ยมไปด้วยความงดงามและเป็นที่เคารพ คัมภีร์ของหลายศาสนาล้วนบอกตรงกันว่าซาตานเป็นผู้ทำให้เกิดสงครามบนสวรรค์จนตัวเองตกสวรรค์ คำเรียกอื่นของซาตานได้แก่ ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ขัดขวาง หรือผู้ต่อต้าน งูดึกดำบรรพ์ พญานาค มังกร มารร้าย และซามาเอล ที่แปลว่าพิษของพระผู้เป็นเจ้า ที่จริงแล้ว ถ้าดูจากคัมภีร์ไบเบิลฉบับที่เป็นทางการ ซาตานที่ปรากฏในไบเบิลตั้งแต่แรก หาใช่ผู้ต่อต้านพระเจ้าไม่ แต่คือผู้รับใช้พระเจ้านี่แหละ คำว่าซาตานปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าของชาวฮิบรูมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลถึงหกร้อยปี โดยเดิมทีซาตานคือเทวดาหรือทูตสวรรค์ที่พระเจ้าใช้ให้มาขัดขวางกิจกรรมบางอย่างของมนุษย์เท่านั้น แรกทีเดียวผู้ที่มาขัดขวางมนุษย์ถูกเรียกว่าทูตสวรรค์ แต่ครั้งแรกที่ทูตสวรรค์ที่ทำหน้าที่ขัดขวางถูกขนานนามว่ามาร คือในตอนของโยบ ซึ่งโยบเป็นผู้นับถือและรับใช้พระเจ้าอย่างสุดหัวใจ แต่พระเจ้าเป็นผู้ใช้ให้มารไปทดลองโยบ เพื่อดูว่าเมื่อประสบความทุกข์ลำเค็ญ โยบจะยังจงรักภักดีกับพระเจ้าต่อไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นซาตานจึงไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้ามาตั้งแต่ต้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับซาตานนั้นไม่มีความแน่นอนตายตัว คนแต่ละกลุ่มต่างก็มีเรื่องเล่าของกำเนิดซาตานที่แตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่ซาตานเป็นข้ารับใช้ที่ถูกเขี่ยตกสวรรค์ ไปจนกระทั่งถึงซาตานเป็นพี่น้องกับพระเจ้า แต่แข่งขันกัน แก่งแย่งชิงดี จนกลายเป็นศัตรู แต่ไม่ว่าจะอย่างไรในตอนหลัง ซาตานก็ได้ถูกศาสนจักรสร้างขึ้น จนมีรูปลักษณ์และภาพลักษณ์ที่ชัดเจน ในความรับรู้ของผู้คนว่าเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้า และเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดการสร้างอัตลักษณ์ของศาสนจักรขึ้น โดยใช้ศรัทธาและความกลัวเป็นตัวนำนั่นเอง เล่าได้ทุกที่ใน อี พี ต่อไป แพะซาตานที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตนั้น แท้จริงแล้วคือใคร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ